สวัสดีครับทุกคนผม
พานเมียว
ทะลวงไฟ จากบูเชล โหลบ เฮ้ยเมื่อกี้มัน fail แล้วมัน fail แล้ว มัน fail แล้ว มันมัน triple kill มันมัน quad kill หรือเปล่า
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหาดีคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
อันนี้เล่นมือเดียวอยู่ เล่นนิ้วเดียวด้วยนะผมเล่นเล่นนิ้วเดียวเนี่ยเล่นนิ้วโป้งนิ้วเดียวดูดิ
そもそも無理な話だ。
เฮ้ยเล่นได้ยังไงวะนิ้วเดียว
あの女二人がこんな数の次元、このエリアは俺が引き継ぐ。
เสียงคลิปตาย อึ เอา โหลีเดีย damage จะขาดทำไมนิดเดียวเอง
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
เมื่อกี้เมทพิมพ์อะไร ออฟมาแท็กทำไมนั่นน่ะสิ บันนี่
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
เดินอ้อมปะลิเลียโอ้ไม่อ้อมด้วยเอ้ยเอาเหมือนรู้เหมือนรู้มี sense มี sense เฮ้ยเสียฟิก โอเค ถือว่าถือว่าเส้นตื้นอยู่ <laughs> เส้นตื้นเส้น
行け、アレス。
หาว่าเขาเส้นตื้นอีกเขาแค่ดีเฟกไว้เว้ย เราเปิดมังกรด้วยความมั่นใจไงเพราะว่าเพื่อนเราแบบว่าโซนโซนโคตรโหด
そもそも無これこそ俺の力にふさわしい。
อ้าว โดน solo queue ไปได้ยังไง
次元
ไหวจริงวะ
行け、アレス。
เอ้า เฮ้ย อย่าลาก skill เล่นดิ งัดมั่วแล้วน่ะ ออฟเลนกู
行け、アレス。あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
แตกดึง
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。行け、アレス。
จริงๆ ถ้าเอนโซ timing มันตรงกับตอนที่เอนโซมา gank พอดีผมตายได้นะ เข้าสุดอย่างนั้น ชิบหายละ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
ออกได้ไหมเนี่ยไม่มี skill เตะเป้า เอมิลี่ เตะเป้า
アレス、
ปาดไปหนึ่งทีโอเฮียไม่ตาย
みんなやっちまえ。
<laughs> ก่อนตายขอพันดิตเอาไปหนึ่งตัว เต็มแล้วครับผม ห้องเต็มแล้วครับ
アレス。
เฮเดนแม่งยืนเลี้ยงยอนแบบนี้กูท้อมากเลยจะล้วงมันยังไงดี
余裕だ。
ถ้ามันไม่มาโยนให้เราเมื่อกี้นี้ก็อดล้วงมันละ Double kill Double kill มังกรจะเกิดแล้ว เราจะเอามังกรด้วยความเร็วแสง ก็สามคนครับผม เฮ้ยเอนโซจะมา ตีมังกรเร็วๆดี ตู้ดีนาคอนแม่งตีช้าอย่างวะ
俺たちの次元の力の源、これこそ
เฮ้ย เอ้า
俺の力に。
เดินมาสบายล่ะจ้า พี่ชิบหายละ เอ้าผมแพ้เหรอ ผมแพ้เอนโซเหรอ ใช่เหรอ
行け。
ใช่เหรอ นาคอส เปิดก่อนได้ เปิดก่อนแม่งโดน จะโดนเอนโซ solo queue เฉยเลยอะไรวะ เมื่อกี้ผม combo อะไรผิดอ่ะ เชี่ยนาคอส
行け、アレス。
ขออีกเม็ดหนึ่งดิ เอลสุ นั่นแหละ
余裕だ。
อือ ต่อ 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 เดี๋ยวไปเคลียร์กลางให้ เอ้ย พวกนายแหละไปเคลียร์กลาง อาจจะป้อมบน
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
ฮึบหลบ หลบด้วยความไวแสงเป็นไงโอ้โหหลบได้ฮาคิ
次元行け、アレス。弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも意味がない。これこそ俺の力にふさわしい。
จอมังกรเล็กนะ แต่เหมือนกับเพื่อนจะบอกหรือเปล่า มันต้องมีคนขึ้นมากันบนบ้างแหละ สักตัวหนึ่ง ขอเป็นเอนโซเหมือนเดิมได้ไหม อยากวัดวัดอีกรอบนึง อ้าวโซไม่มา เคลียร์คลิปให้ให้ไว
アレス、
ถ้างั้น ถ้าไม่มาแล้ว
みんなやっちまえ。
อุ้ย ลิเลียมา เดี๋ยวลิเลีย ใช่เหรอ ไม่ใช่ละ <laughs> สงสารว่ะ จะมากันป้อม แต่ว่ามายืนดู มายืนดู มายืนดูป้อมโดนตีแตก เฮ้ย เออสู้อย่างแม่นจังหวะนี้ โซอยู่นี่ โซอยู่นี่ ปาดไป รู้สึกปาดไม่ค่อยเข้าเลยวะ มันมันออกอะไรของมันวะ มันดูถึกๆวะ
これから
หรือผมยังไม่ได้ออนนี่อาร์ม
このエリアは俺が引き継ぐ。
แปดนาทีละ
行け、アレス。
เพื่อนกูก็บอกเก่งจริงๆอย่าบอกแล้วแพ้ไฟล่ะ เฮ้ย ทะลวงไฟ จับบูคิว เฮ้ยอย่าอย่าอย่าขอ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 
力がみなぎってくる。
หลบ เฮ้ย เมื่อกี้มันเฟลแล้ว มันเฟลแล้ว
アレス、みんなや
มันเฟลแล้ว
すべてを凌駕
มัน มัน triple kill
圧倒的な力を。
มัน มัน quad kill หรือเปล่า เฮ้ย
余裕だ。
<laughs> เอาเหี้ยมือกูเป็นไร เอ้าโดนอะไรเนี่ย มั่วหมดละ เอาเอา สัตว์ มือไปโดนอะไรวะ ไม่ถ้าตายมาเมื่อกี้กูจะ กูจะปิด stream หนีแม่งเลย
あのこれこそ俺の力にふさわしい。よし。
เงินเจ็ดพันเก้าแล้ว โคตรไว
行け、アレス。次元モンスターと
เพื่อนจะทำเสียพอ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
บวกได้แต่ว่าอย่าตาย เฮ้ย เอโซอยู่แถวนี้ อืม เคลื่อนไหวไป
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
มันไม่เป็นเอโซวะ เอาได้ก็ได้ ฮัลโหล รู้ว่าขึ้นบ้านไม่ได้ก็มาตีดาร์กมา
あの女二人はこんな数の次元も。アレス、みんなやっちまえ。これこそ俺の力にふさわしい。
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีน้อง เอส ดี ที วี เฮ้ย เอโซโคโซมาพร้อมกับ support บ่อน้ำเคลื่อนที่ มาคนเดียวป่ะเมื่อกี้ ใจเอ๋ เอ้า เชนโซหายไปไหนวะ เฮ้ย ทุกคนเกมเกม bug เหรอ เมื่อกี้ผมเห็นเอนโซนะ ไอ้เหี้ยเอนโซโปหายตัว
余裕だ。
เฮ้ย กูไม่อยากโปหายตัวด้วย
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ทีมเงาจัดไง
力が高い。
มาพร้อมบวก พร้อมใส่นัว ขอจังหวะสวยๆหนึ่งช็อต ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด ป้อมครึ่งหลอด พอทีเมื่อกี้แดดแดดแดดเข้าไปฟันป้อมแล้วเลยไม่มี skill ตาม
弱者が次元の力をコントロールするなんて。アレス、
จังหวะนี้แหละ วีเอโซมันหลบเอโซมันหลบ
みんなやっちまえ。行け、アレス。
<laughs> ย้อนกูแตกอีกแล้ว
次元山。
ถอยถอยถอยอย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืน
行け、アレス。
เอมิลี่ถอยมาเพื่อน คือคือสามเพื่อนถอยนะแต่กูก็รอรอซ้อนเพื่อนแหละกลัวเพื่อนตาย
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
<laughs> มันตายจนเกิดใหม่แล้ว
これこそ俺の力にふさわしい。よし。
ต่อฟ้าก่อน เล่นโซโล่แพ้หกตาติดพอเลยโหหัวอุ่นใช้เล่นนั่นน่ะ พอเลยพักมาดูตีมดีกว่าผ่อนคลาย มาดูผมหัวร้อนก็ได้ ยังไม่ได้ทำเว็บบนมาแล้วครับจังหวะนี้
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
เอ้าเฮ้ยยอน ทำไมเคลียร์คลิปอย่างนี้ล่ะ
感じたか。
ใครบังคับมึงมายืนเคลียร์คลิปตรงนี้วะ
全てを凌駕した俺の圧倒的な力を。
<laughs> อิวขำยอนวะ ลาดช็อตปลายหนึ่งสเต็ปท้วน
俺を倒した。
ฟัน ฟัน จะคอสคิวอ่ะ ผมไม่ทันหรอก อืม Victory ซิงอีกห้าดาวเท่านั้น เอออีกห้าดาวเท่านั้น เอ็ม วี พี อีกแล้วว่ะ โอ้ตอนนี้กูเอาจัด เพื่อนเพื่อนชงจัด